โอเคมา
Shield is down, and the gate is taking heavy damage.
ลุยกันต่อเลย
Slayer, there's a turret in the courtyard you can use to hold them off.
โอเค <coughs> ลุยกันต่อเลยนี่ครับ มากลับมาค่อย เดินกลับเข้ามาในฐานแล้ว เอาเลยเว้ย กดค้างกูค้าง เกมยังวะ เสียงเกมดังไหมวะเนี่ย เสียงเกมโคตรดังเลย จะได้ โอเค น่าจะพอได้ แต่ โอ้ยไททันมา เห็นไหมเรามีใส่กรอบด้วย ได้แค่แดงเหรอเนี่ย โอ้ โอ้เชิด ก่อแตก หากันเลย หาแม่งวะ โอ้ย โอ้ยถอยไกลด้วยดีเลย เอ ก็ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร
They're inside the castle. We almost have everyone out.
เดี๋ยวลองดู part นี้ก่อนถ้า ถ้า part นี้ผมฟังแล้วเสียงเกมเบาเดี๋ยว part หน้าค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจะปรับเสียงให้มันดังขึ้นนิด ให้ตายเถอะ จะดังจะเบาไม่เอาใจไม่ได้เลยเออ อะไรวะ เรื่องอะไร เออหลวง ก็บอกว่าเป็นภาคที่มันใช้ได้เลย ถึงมันจะแบบงงๆเล่นยาก อืม ชิง ไม่ไง เชื่อกูเป็นกัปตันอเมริกา <laughs> ไม่หมดขึ้นเอาไง อืมถ้าจะเอาด้านบนยังไงก่อน ต้องมีให้ขึ้นดิใช่ปะ
Farah, they're coming for the heart. I'll draw them away from the lifeboats. Father, don't go alone.
ใครวะเนี่ย
Commander, he signed off.
จะถึงไหมล่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมแป๊บนึง อ้ายใช่ด้วย เห็นลางๆอยู่ อันนี้พี่ดูเราก็หลุดพ้นจาก เฮ้ยเดี๋ยว อืม เอาจะไงมึงเนี่ย อืม ไข่ว่าเดินเพื่อนเลยไม่มี โอ้ยิง เอาเลยบุมนี้ใช้ได้ใช้ใช้ได้กับมันเสมอ อะไรเจออะไรกูเอาหมดเลย อะไร ปีนสิเออ แป๊บนึงนะโอ้มีของ พี่ดูเราตอนนี้ก็หลุดพ้นจาก สถานการณ์ของ ก็ยังไม่หลุดพ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งเพราะมันยังมีระเบิดติดตัวอยู่ หรือเปล่า ผมพูดถูกหรือพูดผิดวะ โอ้ย ทำไมนะมันเหลืองวะ อ๋อ หลอน โอ้ย ตกใจ ได้แค่นั้นแหละ แล้วยังไง แต่ของอยู่ด้านบนอะ เอาตรงนี้มันห่างเหรอก็ลงไปด้านล่าง ว้าว ของดี Pinky Rider ผมก็เพิ่งรู้นะว่า เออ ไอตัว ไอตัวนี้มันขี่พิงกี้ พอของไอ Doom Eternal กับ Doom สองพันสิบหกนี่แม่งคือต่างกันลี้ลับเลย เราไปครับ คนใหญ่คนโตก็จะเดินเนี่ย ไป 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 เห็นแล้วเว้ย อืม อืม โผล่หมดอะ โผล่เคกไม่เงกอืม โอเค อย่างเงี้ยอืมผมเลิฟ อืมอืม ไม่เลย เดี๋ยววะก็ยังด้วย อย่างเรายังเหลืออยู่ โอ้ยติดติด เกือบแล้ว ไม่ยีมา ฟาด ปึ๊บพุ่งจี เอ้า หมดละ เล่นไปเรื่อยๆนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ต่างจาก part ที่แล้วนะ <laughs> ไม่ตาย Request ซึ่ง key มันอยู่ข้างบน แปลว่าต้องหาตรงนี้ไปก่อน มี codex ซ่อนไว้ด้วย ก็คือตรงนี้ ลุยกันต่อเลยดีกว่า เปิดกระสุน คนตีน โอ้จริง จริง โอ้จริง บอกจางๆและควัน ยิง หน้าหายหมดอะ เสียง ไม่จบด้วยแล้วเราเนี่ย ตัดหน้าไหม มีสวิตช์ แปลว่าต้องมีสวิตช์เปิดนะสิ อ๋อนี่ ต้องมีนี่หมด ห้องนี้หมดแล้ว ไม่มีเสียงไม่มี <coughs> โอ้ย ปั๊มปั๊มละปั๊ม โอ้ ถอนไปดิไม่เอา ไม่มี เดี๋ยวนะ ไม่มี โอ้ยกุญแจอยู่นู่น ทางเข้าซับซ้อนเลยเนี่ยเอ้ย เอาเอาของพี่เนี่ย อืม ไป โหทางแม่ง เชื่อมไปหมดเลย โอ้โห เออ ที่ดักอืมจ่อ เห็นนะเว้ย ไม่ โค superhero landing ของดีเก็บมาก่อน เอ้ยพี่ใจเย็น ปึ๊บ เออ เฮ้ยกันไม่ได้นี่ โอ้มันในนี่ให้ขึ้นมาเลยเว้ย ช่างสะดวกสบายจริงๆแต่ เฮ้ยเดี๋ยว มันได้ร่างของใหญ่ เฮ้ยนี่มันหมกของไว้โอ้ยร้อนร้อน เอาไปได้ก็ช่างมัน โอ้ยมันมาจากด้านบน น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองดูดีกว่า ลองดูลองดูมา <coughs> ไม่ได้ค่อยว่ากัน เฮ้ยมันมาจากไหนวะน่ะ เจอแล้วนะนี่ นี่ไง โอ้นี่จริงด้วย โอ้เปิดหมดเลย อ๋อเพราะเมื่อกี้เรา ลงมาก่อน ขึ้นไปหลายรอบเลยกู เดี๋ยวแม่งห้องปิดตายกูนี่หว่า อืม สะดวกสบายจริง Assault Rifle ก่อสองพันสิบหก ถ้าให้คนนี้ใช้คนเดียวนะ ใช้แล้วแม่งเก่งยิ่งไหมเนี่ยเอาอีกอะ คือ ชอบลืม รอบสุดท้ายแล้วกูจะลงไปเนี่ย เออ ผมไม่มีสองที่ เออเอาสองที่นี้ แต่หลายรอบเกินไปแล้ว โอ้ตรงนี้ ไปไปรีบไปรีบไป โอ้ฝั่งนั้นครับ เคาะสักทีและจิตจะแจ่มใส ที่ เฮ้ย แฟนซีมากเลย แฟนซีเหรอ ตัวกระโดดตัวเดียวกับ ภาคนั้นวะไอ้สองจุดหกอะไรเงี้ย แฟนซีขึ้นมากเลยนะ ไม่อันนี้ไอตีมันเก่งวะ โอ้ ยิงไปยิงยิงซ้ำยิงซ้ำ อู้ อ้าว แม่งรับไม่ได้หายตัวไปแล้ว
The final transports are ready to launch.
Let's go. ปังไหมอืม อืม อาจจะไม่สะใจเท่า ภาค Eternal สองจุดหกแต่ก็โดน ใจดีด้วย เช่นกัน เช่นกันตลอดไปเหรออืม ได้เลย แม่งกัปตันอเมริกาชัด เดี๋ยวมีอะไรบ้างแถวนี้
Warning. Structural damage detected.
คำเตือนคือโอ้มันคือทางไปนี่ ปีนได้ไหม ปีนได้เลย โอ้น้ำขึ้นเยอะ อืมแรกเปล่า กูอึดขึ้นนะ บอกเลยกูแลกได้โอ้ยดีไอ้เมา ตามมาแล้วเว้ย ที่อยู่ไหน อืม ขึ้นมาเดินสดเลย อ้าว ยังไงเนี่ย แต่คู่เสย โอเคมา ต่อเลยเมื่อกี้ เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ โถให้ตายเถอะ เดี๋ยวมันมีข้างล่างด้วยอะ เฮ้ย เข้าทางนี้อ่ะ อ้าว ยังไงครับนี่ อ๋อได้เลย อ้าว แม่ตายจะบอดไปแล้ว
Emergency protocols are in effect. Please clear the hangar immediately.
เร่ง เร่งต่อ ว้าไป ไม่เดินเหมือนกัปตันอเมริกาเลย กูกับตันอเมริกาเว้ย ไม่บอสดีกว่า เอาดิ เปลี่ยนแบบนี้ก่อน วู้ อืม โอ้ย เรเดอร์ อืม สักทีไหม ใช้ไม่เกี่ยงสู้ได้นะแต่ว่าต้อง ต้อง
Several demonic signals are moving to King Novik's position.
ต้องมีสเต็ปหน่อย นี่ก็แลกเลือดเหมือนกัน
It's Adric. Lair.
เฮ้ยเกือบเกือบล่วง
You have to help him.
โอเค
The last lifeboat has been evacuated.
เก๋ดีรอเลย ทีเนี้ยเราต้องอัปเกรดปืนแล้วไม่งั้นมันเดี๋ยวสู้ไม่ได้ <coughs> อ๋อนี่ต้องยิงสักพัก ภาพน่าจะมีอันนี้ เอาที่จำเป็นที่เราต้องต้องใช้ อันนี้ยังไม่เคยเจอเลย นี่อยู่ช่วงท้ายๆมั้ง Maximum charge อ๋ออันนี้ยิงแล้วแรงขึ้นอ่าฮะ โอ้เฮ้ยอันนี้ถือว่าเฟี้ยวง้อเลยนะ เอาใหม่ ถ้าเจอก็รีบเปลี่ยนไปใช้ ว่าจริงเนี่ยไม่มีแต่อันเฟี้ยวทั้งนั้นเลย ไม่รู้ดิเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เนี่ยโดยเฉพาะ อันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะ กดค้างเหรอ อ๋อ สโลว์การยิง เห็นเทไปอีก <laughs> อันนี้ดีกว่า
No more tricks, old king.
มันมีอะไรตุก ไม่มีลูกเล่นแล้ว ไอ้ราชาแก่ <laughs> ไอ้นะ โอโอคิงก็น่าจะ อืม ผมหาคำพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มาแล้วเว้ย <laughs> เอาลูกตุ่มเลย อึ้งตะลึง เออ ผมคิดเดี๋ยวเลย เว้ยใครจะทำอะไรกูได้ เอ้ย โอ้ ตกไปแล้ว อ้าวบอแบ
Tell me
บอกมา
where it is.
มันอยู่ไหน
Run.
วิ่งเยดโด พูดอยู่คำเดียว <laughs> ในสุดเขาพูด ไอดูเอเทนอลก็พูดคำหนึ่ง ว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่ <laughs> นี่พูดรันมา ให้ตายเถอะ โอเค ได้ไว้เจอกัน part หน้าครับผม part นี้ก็ขอจบไปก่อน สวัสดีครับ